มึงจะล่ะขั้นเบ็ดผม เอ้าคนอยู่นี่มันก็บ่ดิน อยู่บ่เดี๋ยวผมมึงก่อน โอ้นี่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 เห็นโตแล้วครับ โอ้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 เนี่ย มีรุ่นอยู่ครับกันกินแนวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมึงก่อนอยู่บ่ <laughs> นั่นนั่นดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ แดดแดดแดด สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่าย สี่โมงครับ บ่ได้พอกันดนครับ สองสามมื้อไข่ครับ ทั้งไข่ทั้งไข่ทั้งหวัด ตากฝนเมื่อนั้นแหละครับฝนตกไหลที่เวลาสุด เขียดผมจับมาบักหลาย มันตายไงผมก็เลยไปปล่อยบักหลายเติบอยู่ มื้อนี้เลยได้เหยื่อปูมาครับผมบักหลายเลยบัดนี้ ได้เหยื่อปูมาครับ ก็บ่หลายปานใดดอกครับ ผมไปไอ้ไปสอนเอาในสาไปสอนเอาวงเวียนนี่นะครับ เดี๋ยวกันปลากินดีเดี๋ยวสิไปสอนเอายามคืนมันยังหลายครับอยู่ในสาผม เดี๋ยวมื้อนี้พามาใส่อันนี้ครับเหยื่อปูเพราะว่าลมอวยแหละ ลมเปลี่ยนทิศลมอวยแหละครับ เริ่มอากาศเย็นๆมามื้อสองมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิมาเทสเทสเหยื่อปูมึง ไม้นี่แหละครับไม้นี่เคยมาใส่อยู่ เคยมาใส่เหยื่อปลาเข็ง พอคอมีแต่รุ่นลูกครับ เหยื่อปูก็ดี ปลาตัวใหญ่นะครับเพราะว่าลมมันอวยแหละปลามันสิไอ้อวยของห่วยแหละครับ เพราะว่ามันลมมาหลายมื้อแล้วมื้อสองมื้อแล้วครับเนี่ยลมอวยอวยเลย ไอ้ใส่ไปทั้งพุ่นนะครับพุ่นใส่ไปทั้งอันนี้ปลาอยู่ข้าพุ่นที่ผม ได้ปลาคอใหญ่อยู่พุ่นตัวบักโลกลัวอยู่ทั้งพุ่น เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆครับเสียงห่างในจังน้อยดอก เบ็ดเศร้ากว่าหลังครับ บ่ฮอดสามสิบดอกครับมันเสียแน่ขาดแน่หักแน่ เหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกหลังนี่แหละ เอาเดี๋ยวผมลองมึงเหยื่อปูครับ ล่าสุดก็ใส่อยู่พุ่นนะครับ ฝนตกไรก็พอได้กินอยู่พอได้ปนอยู่ครับ ยีเดือนผมก็ขุดไว้ได้อยู่สวน ทางน้ำมันรถเบิดบาดนี่ผมลบเอาเบ็ดนี่แหละไว้ใส่เบ็ดตัวนี้แล้ว ตอนใส่แล้วไว้ใส่เหยื่อกี่เดือนต่อครับเพราะว่าปลาคอหน่อยหลายครับปลาคอรุ่นนี้หลาย ใส่ใส่ท่านหมดแล้วครับ อันนี้ อันตัวนี้แล้วไว้กัน อาจจะมีคลิปสองครับ จริงเดี๋ยวเป็นคนละคลิปกัน เดี๋ยวตัวนี้เป็นคลิปเหยื่อปูลองเทสเหยื่อปูมั้งครับ เอาเดี๋ยวลองเดี๋ยวฝาใส่เลยครับ เดี๋ยวเพื่อได้ใส่ตัวนั้นนำ โตก็พอดีเลยครับบ่หน่อยบ่ใหญ่ ว่าลมป่วยล่ะต้องใส่เหยื่อปูครับ ว่าเขียดมันบ่ออกครับหมอกบ่ลง มันล่ม บ่มีหมอกเลย เขียดตัวไต่มาไว้ แต่มือสองมือนี่ก็ มันตายแน่ ตายไปหลายเติบผมก็เลยไปปล่อยสัตว์ อ่ะนี่เล่นเหยื่อปูครับ บ่ได้ใส่ด้นล่ะ ผมใส่ช่วงปีใดดอกน้ำแกงขึ้น ช่วงนั้นน้ำมูลหลายน้ำแกงขึ้น ใส่บ่คอมีแต่บักโลกบัวแหละครับเหยื่อปู แต่มื้อนี้ใส่อยู่หน้า ปลามันนี่ลงห้วยแล้วครับเดี๋ยวจะหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอใส่ครับ คือบ่ โดนเทื่อได้ได้ใส่เหยื่อปูนี่ครับ ปลากินมันก็ตัวใหญ่นะครับ มันว่าสิกินบ่ มานี่ให้มันกอยในต้นเขาจังซี่ครับ มันมาเด้อจะทีเลย ลูกนั้นมาใส่เบ็ด มันมันก็ได้ขายก็ได้ค่าน้ำมันรถรถน้ำมันเบิดขี่จักรยานมา เอ้ยเอามันก็บ่ไกลเลยครับ ใกล้บ้านแหละออกกำลังกายไปนะเอาเดี๋ยวพอใส่ครับ เดี๋ยวเพื่อได้ใส่คลิปเออใส่เพื่ออันต่อ เนี่ยกี่กระเดือน ไปพอใส่ก่อน มันมาเด้อ ว้าย เอา แต่งใหม่ก่อน ไปพอใส่ก่อน ตัวปูก็ซ้ำนี่แหละครับ บ่หน่อย พอดีเลย ปลาคอกำลังขาบมันมันเลยครับกอนี่ครับนี่ ใกล้ๆตามันนี่บ่ต้องกอไปเลิกแห้งสูตรผม กอไปแห้งหลายมันไปถือเนื้อมันเนี่ยมันตายครับ เนี่ยเหยื่อปูบ่เปลืองเหยื่อพร้อมครับ ประมาณนี้นะครับนี่ หม้องใดมีหญ้าแน่ก็ให้มันเกาะอยู่ในหญ้าครับ มันยังอยู่ได้โดน คันปลาบ่กินก็อยู่จั่งซั้นล่ะคันบ่ตาย เดี๋ยวให้มันเกาะอยู่ในหญ้าครับ มันเกาะอยู่หญ้าจั่งซี้นะครับนี่ แต่ว่ามันจมน้ำไปจักหน่อย ว้ายห่วย นะครับ เนี่ยปลาคอมาขอมันก็สิคาบกลับเลยครับนี่ เนาะ คันปลากินก็ได้ลุ้นตัวใหญ่แหละครับ คันบ่กินก็อยู่จั่งซี้แหละ คันมันบ่ตายเพราะว่ามันบ่ตายเลยครับ มันแดดอ่อนแหละเนาะเดี๋ยวพ้อกันตอนยามครับ ดึกๆพุ่นนะครับจักสามทุ่มสองสามทุ่มครับ เผื่อมันกินดีก็สิได้มายามอีกรอบดึกอีก เพื่อเนี่ยมันพอได้ขาย <laughs> เดี๋ยวพ้อกันกับผมยังได้กับฝากกดถูกใจเด้อครับผม ฝากกดติดตามไว้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เทศเหยื่อปูครับมื้อนี้ มันกองสิล่ะ เอามันมาเด้อ ลมอวยอวย สวัสดีรอบเด้อครับผม ห้าทุ่มครับ <laughs> พาแต่ยางรอแท่งปลา บ่หันบ่ล่มปลาบ่ขึ้นเลย ไปยำเหยื่อปูครับผม ใส่ไว้วังสี่โมงนะครับ ใส่แล้วผมก็ไปใส่เหยื่อขี้กระเดือนต่อไปยำเหยื่อขี้กระเดือนแล้วว่าหันนี่ครับ ก็ได้อยู่ มึงเหยื่อปูผมสิมีแต้มบ่คันมันกินก็ได้ลุ้นตัวใหญ่แหละครับ เอาเหยื่อยังดีอยู่ครับบ่เปลืองเหยื่อผมได้คันบ่ตาย เอามันมาเด้มื้อเช้า ย่างกายมาหลายหลังแล้วเด้นี่บ่ทันเห็นหลังใดสวบอยู่ครับเหยื่อปูผม <laughs> มันบ่ทันล่มบ่ครับ มันต้องดึกๆแหม หลังนี่ อู้ผมว่าบ่อยู่แล้วนี่คันอยู่มันดิ้นแหละ เอาเอา แสดงว่ามีปลาอยู่ มีปลาตัวใหญ่อยู่ บ่อยู่ครับผมว่า น่ะบ่อยู่ครับ โอ้ยเอาเอามีหลุนอยู่ครับเดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ใหม่ก่อน <laughs> เริ่มเย็นแล้วครับอากาศ แต่ว่าเห็นสวบหลังหนึ่งอยู่ครับ ทำบ่ได้ หลุดครับ เหยื่อปูผม อยากสิมีแต้มบ่ดอกบ่มีบ่เป็นหยังครับแต่ว่าเห็นปลาสวบอยู่หลังหนึ่ง แสดงว่ามีปลาอยู่ มันสิมีอีกบ่ อืม อยู่บ่น้อเนี่ย มึงจะล่ะคันเบ็ดผมเอ้าคนอยู่นี่มันก็บ่ดิ้น อยู่บ่เดี๋ยวผมมึงก่อน โอ้นี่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 เห็นตัวแล้วครับ โอ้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  นี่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 โอ้ยได้การครับผมเห็นบ่ เป็นเงาเงาอยู่เอาเอาเดี๋ยวผมอันนี้ เอาไม้ตากก่อนเพราะว่าน้ำลายเดี๋ยวหลุด <laughs> ว่าแต่สิบ่อยู่ ทำงานแล้วเหยื่อปูผม เหยื่อปูกับปลาก็จะรุ่นนี้นะครับนี่ รุ่น เลื่อยเครื่องโลแต่บ่หอดโลครับ แต่ก็ตัวอ้วนดีอยู่ ว่าแต่สิบ่มีแต้ม มีแต้มแล้ว น้องสิมีอีกบ่ โอ้ยหลังนี้ มีสลัดแท้กับปูไหม มึงมันหงอนสายเบ็ดผมขึ้นมานี่ล่ะ บ่ได้เด็ดอันนี้กามันออกข้างหนึงเดี๋ยวสิเด็ดออกครับเอาเอาเดี๋ยวแต่งให้ใหม่ก่อนเพื่อมื้ออื่นเช้าหมาน <laughs> ไปใกล้สิเบิดแล้วครับย่างฟังทักพุ่นบัดนี้ ที่แรกไว้ใส่ไปทางอันนี้ต้นยูคานะครับทางนั้นน้ำหลายแห้ง เลยใส่ของฟังเลย ยังบ่หลายนะครับฟังหาหกลังนี่ล่ะ มันสิมีบ่ ฟังทางนี้ โอ้เขายังมาสูงกว่าแท้ สูงท่วมหัวแหม มีพ่อรุ่นพ่อหลังบ่ฟังทางนี้ หลังนี้เป็นจังได ว้ายมันไปก่อนนี่ อย่างเดียวถึงลมแห้งตัวนี่ สิเบิดเลยล่ะครับ ฟังทางนี้ว่าท่านเห็นสวบพ่อหลังอยู่ เบิดล่ะสุดท้ายแล้วครับ ได้ละเนี่ย โอ้ไต่ขึ้นมาอย่างถึงเลย ว้ายมันไต่ขึ้นมาปลามาบ่พอเด้อเว้ย เอาเอาเอาแล้วแต่งใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวสิย่างลงไปเมืองอยู่ครับได้ยินเสียงสวบอยู่ วังสวงลมไม่แห้งไหมฟังทางพุ่น เรียบร้อยครับ เอ้ยเหยื่อปู กับแท่งปลาได้สองตัว ปลาป่ากับปลาคอหน่อย ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ สู้ตัวผมแท่งบ่ได้ พูน มองจิล่ะรุ่นโลครับตัวนี้ ตัวผมเอาสมองแท่งเอา ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นเหยื่อนี่เหยื่อขี้กระเดือนครับ เนี่ยผลงานโดยรวมครับ มีแต้มก็โอเคแล้วครับเหยื่อปูสวบสองหลังได้ตัวหนึ่งก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวถามมึงมื้ออื่นเช้าเพราะว่ามันเริ่มลมแห้งแล้ว เอา จังไดก็ยังว่ากันมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวบอกกันมื้ออื่นเช้าคืนนี้ก็วันนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเย็นๆน้ำหมอกลงครับ ไปยามเบ็ดครับ ใส่เหยื่อปูไว้เมื่อวาน เมื่อคืนมายำดึกๆสี่ห้าทุ่ม ได้แต้มหนึ่งครับ ตัววางเครื่องโล่นี่แหละครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ก็สิเลยเครื่องอยู่ดอกครับผมว่าตัวมันอ้วนอยู่ใส่ไว้พี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อแลง เหยื่อผมยังอยู่ปูผมยังอยู่ เดี๋ยวพาไปใส่ทั้งปุ่นครับ ทั้งปุ่นเดี๋ยวพาไปใส่สนทั้งปุ่น เพราะว่าทั้งปุ่นมันยังอยู่ปากห้วยเลยครับ ปานไก่เขาห้วยเลย ไปเดี๋ยวไปมึง เอ้มื้อนี้ก่อนเช้านี้มีหัวโตบ่ เมื่อคืนมันสวบอยู่สองหลังบ่ครับได้แต้มเดียว หลังหนึ่งบ่อยู่ เช้านี้มีพ่อโตบ่น้อ <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ หลังแรกเป็นจั่งใด ยังบ่เหยื่อ โอ้เหยื่อยังคือเก่า มีลุ้นพอหลังบ่เช้านี้ กลายมาหลายหลังไอ้ เมื่อคืนยัง มันสวบสองหลังอยู่เด้ ได้แต้มหนึ่งอยู่ เช้านี้สิได้ลุ้นบ่นี่ เหยื่อขี้กระเดือนกินดีเด้อครับเมื่อคืนนี้ ตัวงามพร้อมตัวซ้ำแขนนี่แหนะ เดี๋ยวสิพาไปใส่พุ่นครับ มื้อแลง มันยังบ่หก คันแท้นี่หกแฮงครับ ใบเขาใบหญ้ามันหลายไง ลางเทื่อก็ปูมัน เข้าไปเกาะ ปลาหรือมาบ่พ้อ <laughs> น้อย น้ำหมอกลงแฮงปลาบ่กินเหยื่อบ่ครับ เมื่อคืนก็ถืออยู่แถวนี่แหละครับอยู่หลังใดดอก อือช่วงแรกๆอยู่บ่ปลาเลยบ่ทันกิน โอ้หลังนี้เหยื่อบ่ยังแสดงว่าสวบอยู่ <laughs> หางบ่ได้ลุ้นเลย โอ้สิเบิดแล้วครับ ยังอยู่หั่นนะครับวางหกหลังนี่นะครับนี่ มันมีจักตัวอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ ยังดิ้นอยู่คือเก่า <laughs> ฟังทางนี้บ่เห็นปลาสวบเลยครับ สิเบิดล่ะ หมอกลงแห้งปลาบ่กินเหยื่อบ่ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ ว้าย ส่งคือบ่น้อเช้านี้ <laughs> จักแต้มแหน่พอได้ตื่มกัน มื้อคืนก็มีแต้มเดียว เบิดแล้วครับหลังสุดท้าย อืม หลังสุดท้ายมีลุ้นเด้อครับบาดนี้ อยู่เด้ออยู่เด้อ เนี่ย มีลุ้นอยู่ครับคันกินแนวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนอยู่บ่ <laughs> นั่นนั่นดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ไหนอยู่อยู่เอาเอาเอา กินก็มากินหลังสุดท้าย มึงตัวใหญ่ส่ำใดแต่มันดิ้นอยู่เลยครับว่าหั่นนี่น่าอยู่อยู่ นั่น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  นั่นนั่น เอาเอาเอาก่อนเดี๋ยวมันสิหลุดครับ ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวหลุดได้ โอ้จับเอาก่อน เดี๋ยวหลุด <laughs> โอ้ย กินก็ไม่กินหลังสุดท้าย เอา อย่างหน่อยก็ยังกินอยู่ เมื่อคืนก็แต้มหนึ่งยามเช้าก็แต้มหนึ่ง เมื่อคืนก็ซ้ำนี่แหละครับ โอ้เกือบมันหลุดครับ ติดปากหน่อยเดียวหนึ่ง เนี่ย ขันเอาไว้โดนกูนี่หลุดแท้ครับผม เอาเอาเอา ว้าย เดี๋ยวเป้าแล้วเช้านี้ เอาหมานอยู่ ลองเหยื่อปู ไปสองแต้ม <laughs> การเด็กการครับ ใครอยู่เอาไม้ตักมานำ บ่มานี่บ่ได้กินแท้ ไปเก็บก่อนครับ เดี๋ยวมันหลุด โอ้ยมาสายกว่านี้หลุดแท้ โอ้ย แต้มหนึ่งครับผมเจ้านี่ ขึ้นกับแต้มหนึ่ง ปลารุ่นนี่หลายผมว่า รุ่นสองโตโลไหม แล้วมันขึ้นนี่ใหญ่กว่านี้อยู่ ตอนนี้วางเครื่องโลนะครับตัวมันขึ้นวางหกเจ็ดขีด ลองเทียบมันครับ เพราะว่ามันมันช่วงแรกๆอยู่ ปลามันทันกินดีปานใดเพราะว่ามันบ่ค่อยล่ม มันล่มช่วงดึกๆไหมช่วงอันนี้มันบ่ล่มเลย ช่วงสองสามทุ่มบ่ล่ม แล้วก็หมอกลงคักเลยครับนี่จ้ะใบเขาเปียกเบิด พูดถ้าพูดมันขาวเบิ่นๆอยู่ เดี๋ยวก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปพาร์ทแรก พาร์ทสองไอ้ใส่เงียขี้กระเดือนทั้งหมด เดี๋ยวพยายามต่อเลยครับ คลิปนี้เดี๋ยวสิลงคลิปนี้ก่อน สองตัวครับผมมาเทียดเงียนี่เงียปู อ่ะ แต่นี่ก็พอได้ปนเนี่ยครับพอได้ปนนะครับได้ขาย ของ อยู่บ้านอีกหลายเติบอยู่ครับ วันนี้เราจะขายออกเพราะเดี๋ยวมันสิจ่อยค้างไว้หลายมื้อละ อ่ะ อันนี้อย่าลืมเรื่องฝากกดถูกใจนะครับผม อ่าขันมากกันฝากกดติดตามไว้นำเพื่อเป็นกำลังใจผม ยังบ่ผ่านคลิปใหม่ครับผม อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ ก็สิเฮ็ดเหยื่อปูแล้วบัดนี้ ปูมันต้องบ่ตายก็หลายเลยครับ วางสิบกว่าตัวล่ะแต่ผมปล่อยไปครับ เดี๋ยวมันสิทรมานมันเกินไปครับเดี๋ยวไปหาเอาใหม่ก็ได้ครับบ่อื่นบ่อยากดอก เอ้า แล้วยังว่ากันคลิปต่อไปเดี๋ยวมื้อแลงสิไปทางพู้นครับ อ่าทั้งอัน ทั้งปลาอยู่ค่ะ ทั้งได้ ผมใส่เหยื่อปลาเข็งตัวละโลกว่า เดี๋ยวพาไปทางพู้นบัดนี้ อ่ะเวลาได้ใส่ในช่วงบ่ายเลยครับเดี๋ยว ยามไปแล้วเขาก็จะไปประชุมเขา เขาก็เริ่มประชุม ประชุมฮอดเที่ยง เดี๋ยว ยังไปลุยต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวสอนอันนี้ ปูอีกครับอยู่เฮือนยังบ่หลายเนาะ ใส่เหยื่อปูมันบ่เปลืองเหยื่อหรอกครับคันมันบ่กินมันก็บ่ตาย คันเอาไว้เบิดมื้อก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปเลยครับ part สอง อ่ะ ไปเดี๋ยวไปกูตัวนั้นต่อก่อน